สวัสดีค่ะ เซลล์เดือนฮอนด้านะคะ วันนี้เดือนจะมาแนะนำวิธีการทำงานของระบบ Idling Stop นะคะ หรือระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อเราเหยียบเบรกนะคะ ระบบตัวนี้นะคะจะมี ปุ่ม เปิด แล้วก็ปิดนะคะ อยู่ที่ทางด้านซ้ายมือของคันเกียร์นะคะ ก็คือปุ่มตรงนี้นี่เอง ระบบตัวนี้นะคะจะทำงานควบคู่กับการรัดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ถ้าเราไม่รัดเข็มขัดนิรภัยก็คือระบบจะไม่ทำงานค่ะ ระบบจะ standby ทำงานอัตโนมัติทุกครั้ง เมื่อเราสตาร์ทรถยนต์นะคะ ถ้าเราไม่ใช้งานนะคะ ให้เรากดสวิตช์นะคะ มันก็จะขึ้น สัญลักษณ์สีส้มๆนะคะ ตัวนี้ขึ้นที่มาตรวัด ตัวนี้ก็จะเป็นการปิดระบบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานอย่างเงี้ยค่ะ การทำงานของเขา ถ้าเขาทำงานอยู่นะคะ เขาก็จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์สีเขียวๆนะคะ ขึ้นที่มาตรวัด เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเดือนจะพาลองดูกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวนะคะ ก็แสดงว่าระบบทำงานอยู่ค่ะ เครื่องยนต์ก็จะดับนะคะ แต่เครื่องเสียงในรถ แอร์ในรถ ระบบไฟในรถนะคะ ก็จะยังทำงานปกตินะคะ เมื่อเราถอนเท้าออกจากเบรกนะคะ เครื่องยนต์ก็จะกลับมาทำงานปกติค่ะ เราก็สามารถเหยียบคันเร่งออกไปต่อได้เลยนะคะ โอเค เดือนก็มีวิธีมี ข้อแนะนำในการใช้งานนะคะ ของระบบของรถยนต์ Honda มาแนะนำเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ